ธรรมานุภาพที่บังเกิดขึ้นเป็นโลกุตตรธรรมทั้งปวงและเดชเดชะเดชังขอรัตนธาตุไตรตึงโลกธาตุจงเสด็จมาเป็นอรหันตผลให้บังเกิดเป็นโชคเป็นลาภเป็นความปรารถนาอันสำเร็จขอบารมีหลวงปู่หวลอันศักดิ์สิทธิ์และวิเศษ ในอำนาจกายทิพย์พระองค์ท่าน จงเสด็จสถาน ในปฐมบรมพิธีการในครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธสัพพายตโนธัมโมกุอัตโร สังโฆมาคารโพอิเจรัตนายังเอตสานุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนาสันตุ มหาเตชวันโต ธัมมาบูชามหาปัญญาวันโต สังฆาบูชามหาโภวะกโหติโลกเสทังอาภิปูชยามิบูชาธรรมายะปฏิปฏิธรรมบูชาธรรมายาบูชาทายาบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาธรรมายาอภิภาหูปุพัง อาคังกินเนธาตวาภามนเช พระองค์ท่านจงเสด็จมาเป็นปฐมบรมฌานให้เกิดขึ้น ด้วยสรณมงคลใดๆทั้งแปดทิศจงสถิตณสถานที่วิมานอันประเสริฐและศักดิ์สิทธิ์ในมณฑลพิธีนี้เถิดพระเจ้าค่ะ โอมนะโมคลุพานโย คุรุตุพานโยนัมมาสา ปาเลยาปะกรณะปะกรยะอาจารยาสิเตสุวรรณปาทุคุณพระพุทธเจ็ดสิบสองราธนาธรรมายะราธนาคุณพระธรรมเก้าสิบสี่ ราธนาธรรมายะราธนาคุณพระสงฆ์สามสิบเจ็ดราธนาธรรมายะปฏิอาราธนายะสังฆทายะข้าพเจ้าขออาราธนาหลวงปู่หวลขันติสาโล ขออำนาจกายทิพย์จงสถิตณสถานวิมานเมืองแมนอันสถิตสถานณสถานที่บังคมควรข้าพเจ้าจะอัญเชิญ บารมีทานทั้งแปดทิศบารมีสถิตณสถานบุญญาณฤทธิ์ใดๆก็ตาม ขอพระองค์ท่านเทินเถิดเทินณอาราธนาณสถานที่วิมานข้าพเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้าพุทธังอิทธิฤทธิ์ธัมมังอิทธิฤทธิ์สังฆังอิทธิฤทธิ์พุทธานิมิตังธัมมังนิมิตังสังฆังนิมิตังเตชะเตชังขอเตชะขอองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สารณะบรมครูพระปัทวีพรหมา นะโมเมสัพพเทวานังนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะเอหิปทวีพรหมาเอหิอาโปอินทราเอหิเตโชนารยะเอหิวายโยอิสราพุทโธพุทธังยะนะกันตังพระอรหังพุทโธธัมโมยะกันตังพระอรหังพุทโธสังโฆสังฆังยะนะกันตังพระอรหังพุทโธ โหนโตเทวาสังฆายโย สหัสเทวาสังฆาจะสัพเพอินทราปมานานายังขระเตโชธาตุมหามงคลชัยระเลิกนี้จะอัญเชิญเทพเทวาที่คุ้มครองณสถานวัดวาอารามที่สิงสถิตด้วยเสื้อวัดบารมีใดๆเป็นพระภูมิเจ้าที่ภูมิเทวาแม้แต่ผู้รักษาเก่าแก่เจ้าของที่ดินเก่าหรือจะเป็นบารมีทั้งแปดทิศจงมาเปิดทิศเปิดทางณสถานวิมานมงคลด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุปุริมันตสิงคาราชา ลัตโทปัสสาติกันทปานัง อาธิปติมหาราชายัสสิพุทธสาปิตสาภาโวอินทนามะหัพพลายทิมันโตชูนิมันโตวันนวันโต ยาสิโนโมทานังอัทังสุทาคินันจาทิงคาราชาวิรุณโหตปสาสติปุมปทานัง อาธิปติมหาราชายาสสิโสพุทธาปิตสาภาหโวอินทนามานะมหาพลาอินทมันโตชูนิมันโต วันนวันโตยาสิโนโมนัง อาธิปติมหาราชายสิพุทโธ ยาสสิโตพุทธาปิตสาภาหโวอินทานะหัพพลายชมันโตชูนิมันโตวันอวันโต ยาสิโนโมทานังอัทังสุอุตารันนาสิงคาราชาเวโรตัปปสาสติยคานัง อาธิปติมหาราชายสิพุทธสาภาโวอินนะมหามหาภราอิทิมันโตชูนิมันโตวันนวันโต ยาสิโนโมทานังเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสานันทันมะมะนามาอัทังสุ สักเคกาเมจารุเป หิริสิขาตเทจันตาลิเควิมหาเน ทิเประเทจคาเมตลุวนาคาเน เคหาวันทุมเขเทภุมมาจายันตุเทวาชาลทาวิสเม ยะขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนัง สาธุโอเมสุนันตุธัมมสนาโกอโรอะยัมภทันตา ธัมมสนาคาโร อะยัมภทันตา โอมาโอสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังอาหังสาปิยังปิโยชยังสัญญังโภคังภลิสา มิยาวาชีวังปีพุญชเล โสนาหัมปีขเหตวาทานังอัฏฐาสีชัญญาธาตังนามิ ภัทเมเหอิทธิหุลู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 มหาราภา บัดนี้ข้าพเจ้าจะน้อมอัญเชิญอาราธนาครูเวทมนต์บรมครูมหาสัตตาพระเจ้าจงเสด็จณสถานณท้องพระโรงประดำพิธีด้วยเถิดพระเจ้าฝ่า นะโมเมพระสัพพเทนันจะรัตนะไตตึงข้าพเจ้าขอไตตึงโลกธาตุจงเสด็จสถานเอหิเมตตานาชาลติพุทธังเมตตานาชาติโอมพุทธังสบัดโบกธัมมังสบัดโชคสังฆังสบัดชัยเอหิอันตรายโยทรนโตสมาคตังทรนตังสมาคติณเปิดทิศเปิดทางเปิดฤทธาและปาฏิหาริย์ข้าพเจ้าขอเปิดบารมีเสือปู่นาคราชที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าขอเปิดทางเปิดทิศให้ปู่พยัคฆาโอ้พยัคฆาเสือโคร่งเปิดมวยไทยขอเชิญอรุณชัยให้เกิดเป็นประตูทั้งแปดทิศสิทธิมงคลใดๆขออัญเชิญตัวเทพศรีคุรุเทพเทวามาเถิดพระองค์ท่านจงเสด็จมาเพื่อสู่ท้องพระโรงด้วยเถิดพระเจ้าข้า วันทิตวาสุภาตังนาทังพุทธานันจาธรรมานันจาสังขันสา ธุกัง นะโมพุทธานังทิพมันตรานังปัจจักขามิยคาพลังปัจจักอัครราชานิชาตานะโมพุทธายาวันทาตินัมมสีตวาอิสีสิทธิโรกนาทัง อนุตตลังอิสีจะพันธนังสัตตาอหังวันทามิตังอิสีโอมะโออุลือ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 มหาลือลือมหาลือลือมหานามะจุติจุติอรหังจุติโอมะทิปัทเมหุมะสหริปัติเทเวสะวันทิตาพุทธังเตชยังธัมมังเตชยังสังฆังเตชยังภาวรังภูบาทิตายังอาหังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอเปิดทางเปิดทิศเปิดพระแม่ธรณีน้อมบูชาคุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟ ปาเสยยาหารปตังลิติลิติลิติติติมิติมิติจุติจุติมุติมุติจิตติธรณีนามาอิมังอหังวัฏามิสักกยนัง พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธกุณังพระธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆกุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดาและคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ คุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีกัลไลโกฏคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไตรภพคุณพระฤาษีทัศมงคลอีกทั้งคุณพระฤาษีพระเพชรฉลูกันทั้งคุณครูพระดาบสอีกทั้งนักพจน์นักสิทธิวิชาและอาคมทั้งพระแม่นางธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงเสด็จมาเป็นประสิทธิพรเลิกเบิกชัยข้าพเจ้าจะอัญเชิญบารมีครูบาอาจารย์แม้แต่สิ่งสถานณสถานที่อันเป็นวิมานเมืองแมนข้าพเจ้าจะทูลมหาเทพเทวาธิวะทุกๆพระองค์ทั่วพื้นพระปฐพีดลพร้อมทั้งพระฤาษีร้อยตนด้วยสัพพิธิด้วยพระประสิทธิวิชาและอาคม อิติปิโสภควาปู่นาคาจงเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลและอัญเชิญพระการจงเสด็จมาเป็นดวงใจขออัญเชิญปู่พยัคฆาเสือโคร่งจงเป็นบารมีอันเป็นวิเศษและศักดิ์สิทธิ์ในอักขระทั้งปวงเชิญเฉิดเชิญพระองค์ท่านแม้นผู้ใดภายใดจะเข้ามาเบียดเบียนและบีทาในสถานที่วิมานเมืองแมนหรือมณฑลพิธีในครั้งนี้ขอผู้ใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนและปีทาอย่าได้ประมาทและพลาดพลั้ง ขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังคุณครูที่อยู่ในถ้ำแม้จากคุณพระฤาษีร้อยแปดพระองค์ร้อยแปดตนก็ตามเดชะครูบาธิบายอันล้ำเลิศคุณครูผู้ประเสริฐจงอวยพรให้แก่พิธีกรรมในครั้งนี้พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังมหาประสิทธิอิทธิอิทธิอิติ สิทธิภวันตุเมมหาราโพนิรันตลังโอมพุทธังมหาราโพนิรันตลังบัดนี้ข้าพเจ้าขอมงคลใดๆทั้งแปดทิศจงสถิตณสถานวิมานมงคลแดนเอหิมามาโอมพุทธังเยนะสัพพะมงคลใดๆทั้งแปดทิศประสิทธิเป็นกำแพงแก้วอันยิ่งใหญ่โอยภัยใดๆอันจะเกิดขอโทษนั้นจงหายพุทธังมหาราโพนิรันตลังข้าพเจ้าจะขอขอเชิญอัครมณฑาจตุคามรามเทวะทุกรุ่นทุกแขนงทุกภาคทุกประนาม มวลสารที่ประสิทธิ์ประสาทแม้แต่การหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวในมงคลและการสมัยวันนี้แม้วัตถุมงคลใดๆก็ตามที่สถานที่นี้ออกไปขอบารมีหลวงปู่หวลขันติสาโรอายุ แปดสิบ เก้า ปีบารมีธรรมที่เกิดขึ้นพระองค์ท่านแม้มงคลในวันนี้ขอสิทธิฤกษ์เบิกชัยเป็นทางเป็นทิศให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ประกอบกิจใดในสาธารณกุศลใดๆก็ตามเป็นฤกษ์เป็นชัยเป็นดิถีมงคลเลิศโดยเถิดพระราชาโอมพุทธังบังเกิดพระเจ้าเปิดโลกโอมพระธรรมบังเกิดพระเจ้าเปิดทางโอมพระสังฆขอและกอกาทรงอะทรงอาทรงเอะทรงโอทรงอิทรงอีหรือแม้แต่บารมีใดๆที่แก่งกล้าในการละสมัยอันจะผ่านมาพ้นในกาลวันนี้สิทธิเลิกเบิกผล อายันตุโหนโตเทวาสังฆายโยอุปาลสมิงทิสาภาเคจตโรเทวาจันโทจะบารมีเอหิจตาสีนะบารมีขันติบารมีปรมัตถสินต่อลังอำนาจต่อจิตโอมนะโมเมสัพพเทนังจัตตโรปัตโตยถาเอโกตถาอธิสาหิข้าพเจ้าขออัญเชิญมนต์แห่งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอุปคุตเถระให้มีฤทธิ์ดังพระโมคคัลลาให้มีสติปัญญาดุจพระสารีบุตรให้มีราบสการะไหลนองทองทั่วหน้าด้วยบารมีของพระศรีวลีเจ้าและกำราบปราบมารทั้งหลายดุจพระอุปคุตเถระเจ้าเถิดพระเจ้าค่ะโอมนะโมเมสัพพเทนันจะข้าพเจ้าขออัญเชิญศรีคุรุเทศวามาเถิดพระองค์ท่านจงเปิดทางเปิดทิศสติปัญญาญาณเอหิมามาอันตรายาวินาเสติ ปัทวีคงคาเตโชนะเตตังปัทวีคงคาเตโช เสติ นะโมเมสัพพนังโอมยะไตตึงยะไตตึงตึงกายตึงใจตึงสติปัญญาตึงโชคลาภตึงมหาบารมีศีลบารมีปรมัตถบารมีเมตตาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี เอหิเอเตนะสัพพยุโตภะคะวาเมตตาสังฆนะโอเตสังฆาจงสถิตสมาธิมาสมาธิ เอโตสัพพ ยันตึงวิจุตะเรโสมาสักข้าพเจ้าขอเชิญแต่รุ่นนี้เป็นเพชรพระคงคงเพชรหน้าเพชรหลังเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นทรัพย์เป็นสินต่อเงินต่อทองต่อทรัพย์รับมหาศาลโอมพุทธังมหาสบัดโบกธัมมังสบัดโชคสังฆังมหาชัยชัยยะชัยยะชัยยะราโปนิรันตลังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในเคราะห์ร้ายจงออกเคราะห์ภายนอกจงอย่าได้มีเคราะห์ราศีไม่คล่องการงานไม่ดีและคานาราศีเปลี่ยนโอมพุทธังถอนถอนโรคถอนภัยถอนไข้เจ็บถอนสิ่งต่างที่เป็นอัปมงคลชัยสิทธิเลิกเบิกชัยพุทธังเปตาเปตานังมหาราโปนิรันตลังสัพพะเปโลกยังวีนาเสติเมตตาจุติราโปนิรันตลังสัพพะเปตะมหารามะนิมาเนเอหิจิเตนะสัมปยุตโต ปุ ท่านกับผู้นำตาในละครที่จริงกลายเป็นจริงภายในพักผ่อนยามที่ ก่อนที่จะเอ่ยสิ่งใดก็ตาม บอกว่าใน ร่างสังขารร่างทิพย์กายทิพย์ หลวงปู่หวลเนี่ย เป็นสักขีและพยานว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดขึ้นมานี้นะครับ มีเหตุและที่มาที่ไปเป็นพิธีกรรมจริงๆ เพราะผมเองเนี่ยเป็นทั้งเจ้าพิธีนะครับในพิธีวันนั้นด้วย แล้วเป็นพิธีที่ไม่แสวงหาเพื่อผลประโยชน์กำไรนอกเหนือจากโดยเด็ดขาดครับ เพราะผมเป็นประธานมูลที่เพื่อนำโครงการต่างๆช่วยเหลือโครงการเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลุกขึ้นมาครับ ดูแลโครงการเด็กเยาวชนในสามแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยสติปัญญาที่มีนะด้วยวิชาที่เรียนมาก็เป็นเจ้าพิธี แล้วก็เป็นประธานมูลที่ทำสำหรับประดิษฐ์จัดตั้งมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะกล่าวบอกว่า ครั้งหนึ่งและครั้งแรกเหมือนกัน ว่าพิธีที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะพิธีพุทธาภิเษกพระศรีวลีเนื้อมวลสารเนื้อผงที่อยู่ใกล้ๆผมตรงนี้เห็นไหมครับ ผมได้ให้คณะกรรมการเนี่ย มานิมนต์หลวงพ่อหวลหลวงปู่หวลของเรา ถามว่าผมรู้จักวัดนี้ได้อย่างไร